14 ปีที่อยู่กับเมียพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิมาบอกเมีย พะนางเจ้าคือเก่งแท้ เจ้าก็งามแท้เนาะหน้าเจ้าคือขาวคือใสแท้เนี่ย
จะหย่องข่อยบ่ทาน
จะใส่อยู่กัน
โอ้คนละเกินน่ะนี่
ปากก็อวบอิ่มแต่ว่าเดี๋ยวนี้สบายแล้วเนี่ย
ข่อยใส่นี่เด้ครีมไนท์ครีมเซรั่มไนโอ แล้วก็กันแดดไนโอ
สุดเท่าใด สุด
ปากอวบอิ่มย้อนนี่เลยลิปเคทีดูโอของกระแต
นี่ สุดเท่าใดเนี่ย
สุดละ300 บาท อันนี้
อันนี้เดียว
239 บาท อันนี้230 บาท
230 บาท บางที่พี่น้องเนี่ยขายเครื่องบ่พอ4-5 วันเบิดแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ย
เบิร์ดแล้วพี่น้อง เป็นหยังคือมาหย่องข่อยมือนี้
ในเมียเก่งกับบ่ได้ <laughs> ขายเครื่องดี
จะหย่องข่อยแบบนี้ข่อยก็ยิ้มว่าฮุบแล้ว
สีวัดแดด
เขิน
นี่มาใหม่แล้วนี่ นี่ กำลังสิแกะ สิเบิดแล้ว ดีแต่ว่าได้เมียดีพี่น้องช่วยกันทำมาหากินนะ
จะหย่องข่อยได้แต่เวลาน่ะจะหย่องข่อยได้ข่อยยืงได้เลยข่อยสิตดให้เจ้าดมอ่ะ
เป็นหาเงินเก่ๆ อันนี้นั่งซื่อๆนั่งจดออเดอร์
อืม
เข้ามากำลังจดออเดอร์แล้วก็สิขายกล่องใหม่อีก
อืม
เยี่ยมแล้วก็ถึกใจ
ยิ้มแล้วก็จะหยองเนาะ เขิน
หน้าตาขาวใสแต่เสียอย่างเดียวเตี้ยพี่น้องเตี้ยกับขาใหญ่
โอ้ยกำลังสีดีเดี๋ยวไหน เว้าว่าเตี้ย
เตี้ย
เจ้าก็เห็นข่อยตั้งแต่ก่อนเอาแต่ว่าเตี้ยค่ะขาใหญ่
เตี้ยตดปอด
บ่มักบ่เนี่ยขาใหญ่ล่างขาจังดีเด้
ใหญ่แต่ขา
อย่างอื่นก็ใหญ่เด้อยู่ได้ย้อนขาใหญ่นี่แหละเจ้าค่ะจะมาเว้า
เอาจดให้เขาอ่ะ เอาเท่านี้แหละ